สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422
ร้อยเอ็ดเปิดร้านค้า OTOP ท่าอากาศยานร้อยเอ็ด ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชน สู่ตลาดนักเดินทาง ที่ท่าอากาศยานร้อยเอ็ดอำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีเปิดร้านค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ หรือ OTOP เพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชน สู่ตลาดนักเดินทาง โดยมีนางราณีวงศ์ลุน พัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมนี้จัดขึ้นโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด ภายใต้ความร่วมมือระหว่างกรมการพัฒนาชุมชน กับกรมท่าอากาศยาน เพื่อใช้พื้นที่ราชพัสดุในสนามบิน เป็นช่องทางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP โดยมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการ เพิ่มรายได้ กระจายสินค้า และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่น สู่สายตานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ สินค้าที่นำมาจำหน่ายมาจากกลุ่มผู้ผลิต OTOP ระดับ 4-5 ดาว รวมถึงผลิตผลจากแปลงโคกหนองนา โดยแบ่งออกเป็นหมวดอาหารเช่น ถั่วทอด ข้าวหอมมะลิ ข้าวฮางอก หมวดผ้าและเครื่องแต่งกาย เช่น ผ้าไหมบาติก ผ้าคลุมไหล่ เสื้อผ้าสำเร็จรูป และหมวดของใช้ ของตกแต่ง ของที่ระลึก เช่น ผลิตภัณฑ์มังกร ตะกร้าพลาสติก และงานแปรรูปจากผ้า กิจกรรมนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากผู้อำนวยการท่าอากาศยานร้อยเอ็ด เครือข่าย OTOP และกลุ่มผู้ประกอบการในจังหวัด โดยมีนายฉลาดบุญชิต เป็นผู้ประสานรวบรวมผลิตภัณฑ์มาจัดจำหน่าย หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ร้านค้า OTOP ท่าอากาศยานร้อยเอ็ด จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก และสร้างชื่อเสียงให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดร้อยเอ็ดต่อไป
ศิลปะหัตถศิลป์ ขายได้เลย
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ตัดริบบิ้นได้เลย
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 0934604666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน